คนกำลังกินเหล้าอารมณ์ดีอยู่แท้ๆ คิดจะทำอะไรนะไอ้หนู
น้อยนะขอโทษด้วยนะบังอาจมาดูถูกพวกแชงคูสดิ้งนะ
ฉันคนนี้พูดคำพูดอะไรที่ไม่ถูกหูแกงั้นเหรอ
ก็พูดนะแซ่ขอโทษซะดี
ผู้ใหญ่บ้านคะ
อ๋อ
เห็นหรือเปล่าหน้าของไอ้พวกโจรสลัดเมื่อวันก่อน
ใช่แล้วทุบเหล้าใส่หัวยังไม่มีบทสักคำน่าอนาถจริงๆเจ้าพวกนี้
โจรสลัดมีแต่พวกขี้ขลาดทั้งนั้น
ใช่
ดีแต่ท่าอย่างเดียว
ใช่
หุบปากนะ
เหิม
อย่ามาดูถูกพวกแชงคูสนะ พวกนั้นน่ะเขาไม่ได้ขี้ขลาดซะหน่อย
ไม่เอาหน้าลูฟี่
อย่ามาดูถูกพวกแชงคูสนะเจ้าโจรภูเขาบ้า พวกแกนั่นแหละที่เป็นฝ่ายผิดเจ้าลิงภูเขา
หมดทางช่วยจริงๆเจ้านี่
ใช่
ไปสำนึกผิดในโลกหน้าซะเถอะ
ใช่
ลูฟี่
ขอลองละปล่อยเขาไปเถอะนะ
ถึงว่าสิทำไมที่ร้านถึงไม่มีใครอยู่เลย จนภูเขาเมื่อวันก่อนนี่เอง